เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ NTN เองจะเกิดอะไรขึ้นถ้า3 Titan ร่วมมือกันจัดการพวกหัวส้วม
อุ้ยสาม Titan เลยเหรอวะ
เออมี Titan นาฬิกาด้วยว่ะไอเตยกูว่าหัวส้วมไม่ไหวแน่เลย
โอ้ยยังก็โคตรโหดเลยดิวะ
งั้นลองไปดูเลยดีกว่าปะล่ะและก่อนที่ไปดูคลิปนี้นะครับผมก็ช่วยกดไลค์กันเยอะๆนะครับงั้นไปดูกันเลยเฮ้ยนี่ไงเตย
ดูดิ
สงครามกำลังเกิดขึ้นเลย
ทำไมไม่รีบหนีอ่ะคนอื่นเขารีบวิ่งหนีกันอ่ะ
เอ้า มันบ้ากันไปแล้วเอ้าไอ้ผู้ดินสอก็มาช่วยไวเตย
อ้าว เอาไปดิเออรีบวิ่งไปดิ
มึงตั้งสติก่อน นี่ไงต่อยเตือนสติ
อ้าวยังอีก
เฮ้ยมันคิดว่าไม่ไหวแล้วว่ะเดี๋ยวทำไมอ่ะ พวกหัวส้วมมันโหดขนาดนั้นเลยไง
ก็น่าดิวะ
เฮ้ย
สู้ดิต้องออกไปสู้มันดิอย่าไปยอมมัน
แล้วมึงเห็นตัวดินสอป่ะน่ะ
กูเห็นแล้วนี่ไง
ตัวที่มันสามารถสร้างอะไรก็ได้ใช่ถ้าเขียนอ่ะ
ก็ใช่ไงนี่ไง
เดี๋ยวมันหนีอ่ะโอ้โหแล้วดูพวกหัวส้วมดิ
เอ้ยเอาแล้วว่ะ
เฮ้ยอ๋อมันเป็นฮิวแมนน่ะ
อ๋อมันมีมือมีตีนนี่ว่ะ
เออมันมีมือมีเท้าเหมือนกันน่ะแต่มึงกลัวอะไรวะเรามีดินสออยู่นะ
ก็กลัวดิมันโหดไอ้พวกหัวส้วมอ่ะ
เฮ้ยมึงดู
ไปเลย
เฮ้ยเกะกะว่ะ
อ้าว เฮ้ยดูข้างบนก่อนอย่ามัวแต่เถียงกัน
เฮ้ย กูก็งงเนี่ย
โอ้ยตาย
เฮ้ยตัวปิ้นช่วยอยู่ว่ะ
เออไปเร็วๆหน่อย
เฮ้ยเอ้าโดนดูด
อ้าว เอ้ย
จ๋าเอ๋โอ้โหมึงดูดิ
นี่เปล่าที่กลัวโอ้ยตาย
ทำไมพวกหัวส้วมมันมีอะไรวะน่ะ
ดูดิ
เฮ้ย มันมึนหมดแล้วเนี่ย โอ้โหมึงดูดิ
โอ้ยแล้วดูดิมันบุกตีไม่ยั้งเลยอ่ะโอ้ดูดิแล้วมีชุดเกราะอย่างนี้เอ้ย
โคตรตึงอ่ะ เฮ้ย
โอ้โหดูดิฟาดไม่ยั้งเลยอ่ะ
เดี๋ยว ฟันไม่เละอ่ะนี่เอาระเบิดไปกินนะจ๊ะพร้อมนิ้วกลาง
อ้าวนี่แน่
แล้วเราไม่เป็นไรเหรอวะ
ก็ยอมตายไปด้วยเลยไงดูทรง
โอ้โห
เนี่ย
รถถังอีก
อุ้ยดูดิ
เอ้ามันไม่ตายเหรอ
อ้าว
เฮ้ย
งั้นก็เจ็บฟรีดิวะถ้ามันไม่ตายอ่ะ
อ้าวเฮ้ยใครอ่ะ
เออสมน้ำหน้า สะดุดมั่ง
พวกหัวส้วมโดนอ้าวมาแล
เอ้ยเออมาช่ว้ยหน่อย
ว หัวสว่านมาช่วยแล้วจ้าพวกกูมารวมตัวกันแล้วเนาะ
เออ จัดการมันเลยนี่แน่สมน้ำหน้าเออ
ยังโหดดูดิ
ให้มันรู้ซะมั่ง
ตายด้วยหัวสว่านเลยว่ะ เฮ้ย
ให้มันโดนมั่งมันจะได้รู้
มาหมดแล้วว่ะ
ไปต่อ
โอ้โหแล้วมึงดูพวกหัวส้วมโอ้โหเผา
อ้าว งั้นพ่นไฟ
กูว่าแล้วทำไมมันร้อนจัง เฮ้ย
ยังไงต่อทีเนี้ย
แล้วไงอ่ะไอ้ผู้ดินสอไหนโหดไง
ก็น่าดิวะดูดิ
เฮ้ยมันกำลังจัดการกับนาฬิกาเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยดินสอโผล่
อะไรดินสอใหญ่อ่ะ
นี่ไอตัวนี้ตัวตึงจัดการมันเลย
เผาไปดิ เฮ้ยจะโดนเหยียบแล้วนั่นน่ะ
เอ้ยลอยลอยนี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ มาแล้ว
ไททัน
ถึงเวลา Titan หัวกล้อง
จัดการ นี่มาเลยเออ
Titan ทีวีแมนมาแล้วมึงทำอะไรพวกกูนะ พูดใหม่ดิ
มาสักทีเหอะ
ทำอะไรนะ
จัดการให้หมดเลยพวกหัวส้วมนิสัยไม่ดีเนี่ย
เออขอตึงกว่านี้หน่อยได้ปะ หูยมันก็ขนกันมาทั้งกองทัพเลยเตย
เฮ้ยอะไรอ่ะ สวยแล้วอย่างนั้นอ่ะนี่กองทัพแล้วไง
นี่ไง มึงอย่าลืมตัวโหดเรามาแล้ว
นี่ Titan Clockman เอาดิ
ไททันนาฬิกาว่ะ 3ไททัน
พร้อมบวกไป
มา เฮ้ย
สามที่ไหนรู้สึกจะมีสี่หรือเปล่า
เราจับมือกันดีกว่าไหมหรือใครจะจัดการดีงั้นรวมพลังกันดีกว่า
เอออ่ะ เออไปเลย
มา
ต่อ
ซัดกันสักตั้ง
เออวิ่งไปเลยเร็วๆวิ่งหนีเอาชีวิตรอดก่อน
เฮ้ย แล้วพวกหัวส้วมมา
ก็ตายหาหมดแล้วไง
แหมกูว่า พร้อมลุยวัดศึกครั้งใหญ่3ไททัน
ไปดิยอมไม่ได้แล้วต่อไปเนี้ย สู้ให้สุดใจ
ถึงเวลาเราสวนบ้างเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้ไททันหัวสว่านป่ะ
เออเฮ้ย
เฮ้ยมันกำลังจะจัดการในไททันหัวกล้องนี่
อะไรวะนั่ง
อ้าว
ฮะ
เสียงอะไรอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยไททันนาฬิกามาว่ะมันจะจัดการอะไรนะ
มาช่วยว่ะ อุ้ยเอาแล้วว่ะ
อย่า
อย่ายุ่ง
คิด โหกูยังตึงอ่ะ
ก็น่าดีว่าเพื่อนฆ่าใครจะแตะนี
เฮ้ยอันนี้ต่อนที่มันปล่อยพลังบ้าอ้าว
เอาอะไรเนี่ย
นั่งดูอยู่ กินป๊อปคอร์นรอเอ้าโดนกล้องว่ะเฮ้ยมึงมาเช็คเฟรมหน่อยดิ
เออ เออนี่เอฟเฟกต์เช็คเอฟเฟกต์นิดนึง
ขอเล่นโทรศัพท์แป๊บนึง
เอาแบบเท่ๆหน่อยเออ
เดี๋ยวมากดเอฟเฟกต์นะ เดี๋ยวมากดเอฟเฟกต์เลยนะเดี๋ยวมันจะมีจังหวะเข้า
กดแทนนิดนึง
เอ๊ะกดตอนไหนวะโอ้หลายปุ่มเกินกดปุ่มไหนกดปุ่มนี้
กดเลยละกันนี่อ้าว
อุ้ยอ้าวอ้าวเป็นด็อกเตอร์
อ้าวเอ้ย
เอาเดี๋ยวกดปุ่มผิด
ไม่ใช่เป็นด็อกเตอร์อ้าวเต้น
เอาเต้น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  กดผิดนะ มันเข้าผิดฉากนะเอ้ยกดปุ่มไหนอะไม่รู้อะ
อ้าว อ้าว
อ้าวกลายเป็นหัวส้วมซะแล้วจาก อ้าว
มั่วไปหมดนี่งง
ตัวละครกูงงแล้วตอนนี้
นี่งงอะไรวะเนี่ย
อ้าวหายไปแล้ว
ทำอะไร
กูว่าโดนไล่ออกเฮ้ย
เอ้ยอะไรอะ
ขำไง มันขำไงเข้าฉากไง
ระหว่างซ้อมบทระหว่างซ้อมบทเออฮึ
take สอง take สอง อะไรนะ โอ้ขำอีก take สาม
<laughs>
take สามมาตึงๆหน่อย
อะ ฮะอะไรเนี่ย
เหมือนมันอุดยิ้มไม่ได้
โอ้ กั้นขำ
มันกั้นขำไม่ได้ไอ้เตย
ตายละ
โอ้โหเฮ้ยอันนี้ตอนช่วยว่ะ
นี่
ไอหัวกล้องตอนช่วย
เออแอคชั่นไม่มี
ขอบคุณนะจ๊ะ ไม่เป็นไรครับ โอ้ยังหล่อเฮ้ย
Thank you, Plunger, for saving me.
ดูดูดิดูดิ
ฉันต้องขอบคุณ นายจริงๆนะที่นายช่วย
I'm really grateful.
เธอไว้อ่ะ
I'm so thankful to you that I want to personally express my gratitude to you in private,
โห ขอบคุณไว้เตย ว่ามันหล่อไหมว่าใครหล่อกัน
ก็หล่อดิก็ต้องหัวกล้องดิ
somewhere where there's no living being except you and
วะ
ฮะ ทีวีก็หล่อ
me, so no one can witness my
นะ
นี่คือ
ฉันก็
incredible
อะไร
อยากจีบเธอบ้างนะ
gratitude towards you.
มาพร่ำเพรื่ออะไรเนี่ย
เฮ้ย อันนี้ไททันนาฬิกาป่ะ
เออ
ตอนที่ยังไม่อัปเกรดไอเตย
ยกไม่ไหวหนักจัดเออโอ้ตาย
เพื่อน ลุกขึ้นหน่อยดิเทคสองแล้วเนี่ย
เออ
ออกแรงหน่อย
ช่วยลุกหน่อยก็ได้โถไปต้มแก้ผ้าจริง
แหมเก่งตัวเหลือเกินโอ้โห สวัสดีครับอ้าวสวัสดีจ้า
นี่ เอาแล้วไง
มาดูเหรอ
หายตัว อย่ามายุ่งนะจ๊ะ
บ้านี่แฟนฉันนะ อ้าวเอาไปแล้วเหรอเดี๋ยว
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
เฮ้ยอันนี้มาว่ะไอตัวตลกไอเตยตัวตลก
เออตัวตลก
อีฮ่าอีฮ่า ถึงเวลา
อยู่ในบทอยู่ในบท
ไททันทีวีแมนออกโรง พร้อมตาย
เผาไปเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
มันไม่ใช่อย่างนี้
โอ้ยผิดบทผิดบท
มันไม่ได้เล่นอย่างนี้ นี่
มันต้องรอก่อนเออ
ข้ายังไม่เข้าเลย
อ้าว
อ้าว ผิดคิว
ผิดบท
ผิดคิว
<laughs> ผิดคิวเออเลยทีนี้
เดี๋ยวตะโกนใหม่เนาะ ย้อนเวลา
ไปไปย้อนย้อนย้อนเอาไหม
<laughs> ย้อนเวลาเอาสิ่งของอะเนาะ
เออ
ที่นี่จ้าเอาเตรียมปืนยิงไอ้เตย
ยิงไปเล
ยิงไปแล้ว TV Woman คำว่า
ย
TV Woman ว่ะ เอายิงลูกต่อไป Skibidi เอายิงต่อไปซูดอะไรอะ
ยิงไปอีกอ่า
ทำอะไร
โยน
ไปทำงานไปเฮ้ยไอหัวส้วมว่ะเฮ้ยมันกำลังจะจัดการหัวกล้องเฮ้ยเดี๋ยวอะไรไอ้เตย
เอ้ยฝากฝากฝาก อ้าว
เอารถไอติมมา
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวไอหัวสว่าน Titan น่ะ
คือกูรู้วิธีแล้ว
พักเบรก
ถ้าไม่อยากให้หัวกล้องโดนติดไปจ้างเลยติมมาให้หมดเลย
ขอบคุณที่ร่วมมืออ๋อแท็กกันแท็กกัน
<laughs> เอ อชน
คาดมันไม่มีในโบสถ์
อ้าวแล้วให้ทำไงอ่ะ
โอ้ คือผมซีอ่ะไม่ได้เหรอผมซีกันอ่ะเล่นตามบท้ดี
<laughs> ไม่ได มันต้องเล่นตามบทนี่มาแล้วไง
มาแล้วพวก Skibidi Toilet
เฮ้ย
ไอตัวตลกว่ะเฮ้ยเอาไงอ่ะ
เอาแล้วไง
ลุยมาเลยปะล่ะ
จัดการมันดีรออะไรอ่ะ
กระจัดเอาขำ
อ้าวขำ
ทำไมอ่ะ เดี๋ยว
วันนี้แต่งตัวตลกเป็นพิเศษ ขำไอ้ด็อกเตอร์เหรอ
เอาอะไรอ่ะ
อ้าวมันขำยังไงวะอ้าวไอ้ด็อกเตอร์
เดี๋ยวทำไมถึงขำอ่ะ
อ้าวขำนี่แน่มึงแต่งอะไรกู <laughs> เอ
เฮ้ย อ๋อไอ้ด็อกเตอร์มันแต่งตัวเป็นตัวตลกมันเลยขำไงเฮ้ยมันเล่นเกมว่ะ
อ เฮ้ยเอาแล้วว่ะ
เฮ้ยเล่นเกมอะไรวะน่ะ ถ่ายเข้าบทได้แล้ว
เออเลิกเล่นได้แล้ว
เดี๋ยวผมกำลังเล่นเพย์ 5อยู่
นี่ต่อไปบทนี้นะ
บทนี้นะจ๊ะ คนสวย แต่งหน้าเลยแต่
ไอ้ผี
งหน้าผีมึงดูแต่งหน้าผี
นี่อาหัวแหว่ง
อ้าว เดี๋ยว
แหว่งจริงไม่มี stand-in
อ้าวทำไมผมไม่ได้พูดอย่างนั้นบ้างล่ะครับ
เออ แล้วหัวผมจะแหว่งเหมือนมันไหมครับ
วะ ผมหัวผมโล้น เฮ้ยเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุบทุบเอา ต้องพังไปข้างหลัง
คาด
โอ้ตาย <laughs>
เฮ้ย ปวดหัวว่ะ ปวดหัวว่ะไอ้เตย
เออพังไว้ข้างหลังไม่ใช่พังไว้ข้างหน้า
มันไม่ได้นะอ้าวตอนนี้ต่อไป
มา ฉากต่อไป
เราเอาไงต่อดีครับ
เล่นไงต่อเล่นตามบทแล้ว
ปวดหัวเลยเฮ้ยอันนี้เล่นรูบิกอยู่ว่ะ
<laughs> เอาแล้วไง
เอาหัวส้วมเข้ามา
เข้ามาปาดนี่ก็โดนไปดิสมน้ำหน้า
เดี๋ยวก็ปาดหน้าไปดิ อ้าว
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
เอ้าแล้วไททันหัวลำโพงเข้ามาได้ไงอ่ะ
มาแบบงงๆนี่ยิง
เอาแล้วโจมตีอีกด้วยนะ
โดนควบคุมมาเปล่า
เอาเสียบดิ รออะไรอ่ะอ้าวโดนปรสิตควบคุมจริงด้วยว่ะ
นี่โดนควบคุมหมอ จัดมันไปเลย
เฮ้ย thank you นะเพื่อนรัก
ไม่เป็นไร
นี่
อืม เรื่องแค่นี้จิบจ้อย
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ยเอ้ย
โอ้มึงดูพวกหัวส้วมดิเอาดึงดิรออะไรอ่ะ
ไอหัวส้วมกำลังทำร้ายหัวกล้อง
เฮ้ยเพื่อนข้างหลังเอาไอ้ตำรวจหัวส้วม
อ้าวตาย มันไหลเอ้ยโดนมันกัด
เอากูโดนกัดสองข้างเลยเตยเอาด็อกเตอร์มา
ไอ้ด็อกเตอร์มา
มันจะเปลี่ยนอะไรอ่ะเอานี่เอาไป
อ้าวฉีด
ฉีดยาให้เป็นสัตว์ประหลาดหัวส้วมพร้อมลุยเย
โอ้ตายหาแล้ว อีน่าเกลียดอ่ะ
้ เอ้ยกูโดนแดกไอ้เตยเอาเลยครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ3 Titan ร่วมมือกันเพื่อปราบหัวส้วมเป็นยังไงเตย
เละไงเจอสาม Titan อ่ะ
EP หน้ากูว่ารอแน่ไอ้พวกหัวส้วมคืนมายังไง3 Titan อาจัดเต็มเลยอ่ะ
เออจัดเต็มอ่ะ
โดยเฉพาะนาฬิกา
เต็มระบบ
สำหรับใครนะครับผมที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย